สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า แคมนะครับ ชุดแคม ชุดลดกำลังอัดของ Suzuki นะครับ ของ Suzuki Smash นะครับ Smash กับ Best 125 นะครับ นี่นะครับ ชุด แคมเขาก็จะเป็นอย่างนี้ มีตัวลดกำลังอัดเขาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับ แคม ของ Smash 110 กับ Best 125 ใช้ร่วมกันได้ไหมใช้ร่วมกันได้นะครับ แต่เฟืองใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ เฟืองของ Best 125 จะใหญ่กว่านะครับ ฟันจะเยอะกว่า นะครับส่วนตัวนี้เป็นของ Smash Pro นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเพื่อที่จะมาใส่ Best 125 นี่แหละนะครับ ตัวนี้ใช้ร่วมกันได้ แต่เฟืองใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเฟืองนะครับ เนี่ย ดูนะครับ นี่เฟือง2ตัวนะครับ เนี่ย ข้างหน้าเป็นรหัส 09G นี่คือของ 110 นะครับ ส่วน 20G นี่คือของ 125 นะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกครับ เดี๋ยวใส่เป็น 20G นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาถอดเฟืองนะครับ มีเสียงรถไถเข้าด้วยนะครับ แกมาเอารถไถไปทำงานนะครับเดี๋ยวเอารถไถมาซ่อม เราก็จับชิ้นงานอย่างนี้เลยนะครับ จับกับปากกานะครับ แล้วก็ ใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 4โอ้โหขันมาหลวมๆเอง นี่นะครับ เราก็ดึงตัวนี้ออก แล้วก็ 20G ใส่เข้าไป นี่ แผ่นล็อกใส่เหมือนเดิม นี่ครับ อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนเฟือง นะครับ ลูกเบี้ยวใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าเฟืองใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับสำหรับ Suzuki ที่เป็น บล็อก 110 กับ 125 นะครับ เสร็จแล้วนี่คือใส่กับ 125 ได้แล้วครับทีนี้ใส่กับเบส 125 ได้แล้ว ทุกอย่างทำงานปกติ อ่ะ ไป เตรียมเอาไปใส่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำว่า ซูซูกินะครับตระกูลซูซูกิ Smash กับ Best ลูกเบี้ยวใส่ด้วยกันได้นะครับ Best 125 กับ Smash 110 นะครับ แต่ว่าเฟืองใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ไปแล้วครับ